ใครที่กำลังมองหาเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพที่มีระดับราคาไม่แพง ดูคลิปรีวิวนี้เลยครับ นี่คือเก้าอี้จาก อี อาร์ Group เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มาพร้อมกับเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพอีกแล้วครับ นี่ คราวนี้มาในระดับราคาที่ไม่แพง เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะการแบบนี้มากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพในระดับราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และนี่คือเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพที่มีราคาเพียง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แค่ราคาก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ในยุคแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะนั่งทำงานที่ออฟฟิศหรือ work from home อยู่ที่บ้าน โดยเฉพาะคนที่ work from home นะครับ คุณจะใช้เก้าอี้ที่คุณนั่งทานข้าว นั่งทำงานอยู่ที่บ้านไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ โอ้โห นั่งไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง ไม่ต้องเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับ แค่ไม่กี่วัน คุณก็มีอาการปวดหลังแล้ว ต้องเป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อสรีรศาสตร์นะครับ นั่งทำงานเพื่อสุขภาพแบบนี้ถึงจะเหมาะสมนะครับ และวันนี้เก้าอี้ที่จะมาแนะนำนี้เป็นยี่ห้อ อี อาร์ Group นี่คือ อี อาร์ Group รุ่น AS และนี่คือ อี อาร์ Group รุ่น GZ เรามาเริ่มต้นจาก อี อาร์ Group รุ่น AS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ รูปทรงสวยงามดูโมเดิร์นทันสมัย คุณผู้ชมดูโครงสร้างด้านหลังสิครับ นี่คือเก้าอี้ของ Spider-Man <laughs> ลวดลายเป็นแบบ web spider เลยนะครับ วัสดุโครงสร้างที่ใช้ด้านหลังนี้นะครับ นี่คือวัสดุแบบพลาสติก พี พี หรือโพลีโพรพิลีนนะครับ ซึ่งให้ความแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ดี และมีความยืดหยุ่นนะครับ ออกแบบให้เป็นลวดลาย web spider แบบนี้เพื่อการระบายอากาศที่ดีเยี่ยม ส่วนวัสดุด้านหน้านะครับ จะเป็นผ้าเส้นใยโพลีเอสเตอร์ครับ ถักทอเป็นผ้าตะข่าย เพื่อการระบายอากาศที่ดีนะครับ ช่วยให้คุณผู้ชมสามารถนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ โดยที่ไม่รู้สึกร้อนหรือว่าอับชื้นแต่อย่างใด สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นจุด support ของกระดูกสันหลังนี่ตรงนี้นะฮะ เวลาคุณนั่งพิงลงมานะครับ จะมีแป้นรองรับกระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งจะช่วยให้รองรับน้ำหนักและลดแรงกดลงไปที่กระดูกสันหลังของเรา ช่วยลดอาการปวดหลังปวดเมื่อย เวลานั่งทำงานไปนานๆ ตัวนี้จะช่วยได้มากนะครับ สามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้ตามความสูงของแต่ละคนนะครับ ปรับให้ตรงกับกระดูกสันหลังของคุณเลย ช่วงที่พิงจะได้รับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี พนักพิงศีรษะนะครับก็สามารถปรับเอนทำมุมองศาตามที่คุณต้องการได้อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ Armrest ก็สามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้แล้วแต่ขนาดโต๊ะของคุณเพื่อให้คุณวางแขนและทำงานได้ถนัดที่สุด เบาะที่นั่งครับก็เป็นฟองน้ำหุ้มผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกันซึ่งจะช่วยให้คุณนั่งทำงานนานๆนะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้น ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับระยะเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อให้เหมาะสมกับระยะการวางขาของเราด้วย ซึ่งคุณลักษณะแบบนี้นะครับจะอยู่ในเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพในระดับราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้น นะฮะต่ำกว่าหมื่นจะไม่ค่อยมีฟีเจอร์นี้ตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับส่วนขาและล้อของเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็ทำจากอลูมิเนียมนะครับห้าแฉกพร้อมล้อที่ให้ความแข็งแรงทนทานครับ เก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับการเอนพิงได้เยอะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาเลยนะครับแล้วก็ล็อกตำแหน่งการทำงานปรับเก้าอี้ขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ ถือว่าเป็นเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพที่มีระดับราคาไม่แพงแต่มีฟังก์ชันการทำงานเทียบเท่ากับรุ่นพรีเมียมเลยครับ ต่อมาเป็นเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพ อี อาร์ Group รุ่น GZ ครับนี่คือเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพที่มีราคาประหยัดมากๆนะครับเพียง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมที่นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนนั่งเก้าอี้ที่ไม่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีเพราะว่าสุขภาพของคุณเนี่ยถ้าหากคุณปวดหลังไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะนำมันกลับคืนมาให้ดีดังเดิมได้เพราะฉะนั้นเก้าอี้ในราคาที่ไม่แพงแบบนี้นะครับตัดสินใจได้ไม่ยากเลยรุ่นนี้นะครับออกแบบมาดีมากรูปทรงสวยงามดูสิครับด้านหลังนี่ฮะรูปทรงโมเดิร์นมากๆเลยนะครับแล้วก็วัสดุเป็นพลาสติกโพลีโพพิลีนนะครับออกแบบเป็นโครงสร้างขึ้นมาลวดลายแบบนี้ให้ดูทันสมัยและยังมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดีไปในตัวด้วยนะครับ วัสดุด้านหน้าก็จะเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ถักทอเป็นผ้าตะข่ายเพื่อการระบายความร้อนที่ดีนะครับ และออกแบบตัวรูปทรงของพนักพิงเก้าอี้ตามหลักสรีรศาสตร์หรือว่า ergonomic ครับ ช่วยให้คุณนั่งทำงานได้เป็นเวลานานไม่รู้สึกปวดเมื่อยล้าและปวดหลังนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีพนักพิงศีรษะ built-in มานี่เป็นชิ้นเดียวเลยนะครับอาจจะปรับมุมไม่ได้แต่ลองนั่งพิงดูแล้วก็รู้สึกสบายศีรษะดีมากๆเลยครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับยังคงเหมือนกับรุ่นพี่ก็คือมีตัว support ครับรองรับกระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้แต่รุ่นนี้ปรับมุมองศาขึ้นลงไม่ได้แต่ก็ช่วยรองรับ support กระดูกสันหลังของเราตรงนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ตัวเบาะนะครับเป็นฟองน้ำหุ้มผ้าโพลีเอสเตอร์ให้การระบายความร้อนที่ดีนั่งนิ่มสบายนะครับ armrest ปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ปรับเก้าอี้ขึ้นลงล็อกตำแหน่งการพิงได้ด้วยนะครับรุ่นนี้สามารถนั่งพิงได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาครับ และทั้งหมดนี้คือเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพจาก อี อาร์ Group นะครับนี่คือรุ่น AS ราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และรุ่น GZ ราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ตามช่องทางต่อไปนี้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี อาร์ กรุ๊ป ไทยแลนด์ หรือสั่งผ่านทาง Shopee Official Store อี อาร์ Group Thailand หรือจะสั่งผ่าน ไลน์ นะครับ ไลน์ at เอส ที เอ็ม Team อย่าปล่อยให้สุขภาพของคุณย่ำแย่ เปลี่ยนมาใช้เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพจาก อี อาร์ Group กันครับ